7 นิสัยที่ทำให้คุณมีความสุขทุกทุกวัน จะทำยังไงให้ชีวิตทุกวันอยู่อย่างมีความสุขเนี่ย การจะมีความสุขได้นั้นคุณไม่จำเป็นต้องดูแบบอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จแต่ให้เริ่มจากสิ่งง่ายๆคือการเปลี่ยนนิสัยในชีวิตประจำวัน เรามีเคล็ดลับ7อย่างที่จะช่วยให้คุณมีความสุขทุกๆวันได้นี่คือ7นิสัยที่จะทำให้เรามีความสุขทุกวัน นิสัยแรกก็คือการชาร์จแบตให้ตัวเอง ในโลกที่แสนวุ่นวายใบนี้บางครั้งคุณก็อยากปลีกตัวออกจากสังคมเพื่อให้เวลากับตัวเอง แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายนักที่จะหาวันหยุดยาวๆหรือใช้การลาพักร้อนได้บ่อยๆวิธีง่ายที่จะช่วยเติมความสุขให้คุณได้ก็คือ การชาร์จแบตในช่วงเวลาสั้นๆ โดยแต่ละคนก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันเช่น นวดสปาอ่านหนังสือหรือการเดินเล่นในสวนสาธารณะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นต้น ข้อ2ก็คือการวาดภาพชีวิตที่มีความสุข เราเชื่อว่าทุกคนเคยคาดหวังไว้ว่าในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของชีวิตต้องมีความสุขทุกอย่างเป็นไปตามที่ฝันไว้เช่นในมีบั้นปลายชีวิตที่สงบสุขได้ท่องเที่ยวในประเทศต่างๆหรือมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองซึ่งจินตนาการเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญและเป็นแรงกระตุ้น ให้คุณพร้อมทำสิ่งดีๆในวันนี้เพื่อต่อยอดไปสู่ความสุขในอนาคต ข้อที่3ก็คือการกตัญญูและตอบแทน สำหรับคนไทยนั้นความกตัญญูเป็นสิ่งที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเราจึงควรยึดข้อนี้ไว้ความกตัญญูในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพ่อแม่อย่างเดียวแต่รวมถึงผู้มีพระคุณคนที่เคยช่วยเหลือหรือคนที่คุณรู้สึกขอบคุณเมื่อมีโอกาสจงตอบแทนพวกเขากลับด้วยเพราะจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าที่คิด ข้อที่4ก็คือการแยกเวลาทำงานออกให้ขาดจากชีวิตส่วนตัว มีคนไม่น้อยที่เมื่อกลับถึงบ้านก็ยังเปิดคอมทำงานต่อจนลืมให้เวลากับคนในครอบครัวหากเป็นบ่อยเข้าคุณจะเริ่มห่างเหินจากพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆซึ่งอันนี้คงไม่ดีแน่ถึงเวลาแล้วที่คุณจะปิดคอม พับแล็ปท็อปหรือสมาร์ทโฟนเพื่อสื่อสารกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะอาหารระหว่างเดินทางหรือทริปครอบครัวแล้วหันไปสนุกกับชีวิตให้เต็มที่เพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเอง นิสัยข้อที่5คือหัวเราะ ว่ากันว่าการหัวเราะนี่เป็นการส่งต่อความสุขอย่างหนึ่ง ถ้าคนมีความสุขคนรอบข้างก็จะมีความสุขไปด้วยนอกจากนี้แล้วการหัวเราะยังเป็นยาคลายเครียดชั้นดีเพราะเมื่อคุณหัวเราะร่างกายจะปล่อยสารเอนโดรฟินออกมาเพราะฉะนั้นหัวเราะกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ข้อที่6ออกไปข้างนอกบ้าง ถ้าวันหนึ่งคุณโดนแสงแดดแค่ตอนเช้าและตอนเย็นก็ขอให้ลุกจากเก้าอี้ให้เร็วที่สุดแล้วออกไปสัมผัสกับธรรมชาติหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวบ้าง อย่าหมกตัวอยู่ในออฟฟิศอย่างเดียว ข้อที่ 7 ออกกำลังกายเป็นกิจวัตร การเสียเงินในการออกกำลังกายก็ถือเป็นความสุขอย่างหนึ่ง เพราะจะช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้าและจะทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น จะเริ่มต้นจากการเดินวันละ 20 นาทีก็ได้ ขอแค่ทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องก็พอ แล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่าตัวเองขาดการออกกำลังกายไม่ได้ เลยทีเดียว ขอบคุณข้อมูลจาก marketingoops.com.